เนื่องในเทศกาลใกล้วันแห่งความสุขของคนไทยคือวันสงกรานต์ในวันขึ้นปีใหม่ของไทยนะครับ ก็จะมีประชาชนเนี่ยมาทำบุญแล้วก็ร่วมสงกรานต์เล่นน้ำกันจำนวนมากนะครับทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับ ตำรวจท่องเที่ยวก็มีหน้าที่ดูแลนะครับให้ความปลอดภัยกับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศนะครับตามแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญหรือแหล่งที่มาจุดที่เล่นน้ำกันเยอะๆสำคัญสำคัญอย่างที่กรุงเทพนั่นก็ถนนข้าวสารนะครับและก็ถนนสีลมนะครับตำรวจท่องเที่ยวเราก็จะให้ความช่วยเหลือดูแลนักท่องเที่ยวนะครับโดยจะประจำอยู่ตามจุดต่างๆนะครับที่นักท่องเที่ยวสามารถจะเห็นและขอความช่วยเหลือได้นะครับรวมทั้งทางต่างจังหวัดอย่างเช่นทางเชียงใหม่เองอะไรก็มีนะครับตำรวจท่องเที่ยวเราคอยดูแลนะครับสำหรับ ตำรวจท่องเที่ยวเรานะจะกระจายกำลังกันอยู่ดูแลนักท่องเที่ยวนะครับมีทั้งอาสาสมัครแล้วก็ล่ามแปลพร้อมที่ดูแลนักท่องเที่ยวให้ความปลอดภัยนะครับไปท่องเที่ยวกันอย่างมีความสุขนะครับแล้วกลับบ้านอย่างปลอดภัยครับโดยถ้ามีเหตุต้องต้องการจะแจ้งอะไรก็หมายให้หมายเลขหนึ่งหนึ่งห้าห้านะฮะเพื่อจะได้เข้าไปช่วยเหลือดูแลได้ทันทีครับครับ
สนุกสนานกันแล้วขอเชิญน้องแก้วรำวงกันเอ่ย